ทำไมเสียงเล็กๆ ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจากเวทีงานวัดบ้านนา ถึงกลายเป็นพลังสะเทือนโลก จนแฟนเพลงต่างแดนหลายชาติ พร้อมใจกันหลงรัก นี่คือปริศนาที่กำลังเขย่าวงการลูกทุ่งไทยค่ะ
ใช่ครับ และนี่คือเรื่องราวที่จะทำให้คุณผู้ชมต้องตั้งคำถาม และอาจจะได้แรงบันดาลใจไปพร้อมๆ กัน
พาดหัวข่าวแรงๆ อย่างต่างแดนสะเทือน เด็กบ้านนาก้าวสู่หัวใจแฟนเพลงทั่วโลก ไม่ได้เกินจริงเลยค่ะ เพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับน้องต้นข้าว ศิลปินเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่วงการได้ไม่นาน แต่กลับกลายเป็นปรากฏการณ์ที่หลายคนพูดถึงอย่างกว้างขวาง จากเวทีเล็กๆ ที่บ้านนา เวทีที่เต็มไปด้วยแสงไฟธรรมดา เสียงปรบมือจากผู้ชมไม่กี่ร้อยคน วันนี้กลับเชื่อมโยงไปถึงแฟนเพลงในต่างแดน หลายประเทศพร้อมใจกันจับตามองเด็กผู้หญิงคนนี้ด้วยความทึ่งและชื่นชม และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดจากการโปรโมทใหญ่โต ไม่ได้มาจากค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ แต่เกิดจากพลังแท้ๆ ของเสียงร้องที่ใสสะอาด และบุคลิกธรรมชาติที่จริงใจ ซึ่งค่อยๆ ซึมเข้าสู่หัวใจผู้ฟัง จนเกิดเป็นแรงกระเพื่อมขึ้นในโลกออนไลน์ ทุกครั้งที่มีการแสดงหรือแม้แต่การถ่ายทอดสดผ่านโซเชียลมีเดีย เราจะเห็นกระแสตอบรับที่เกินคาด ทั้งจากแฟนเพลงไทยและต่างชาติ คอมเมนต์ที่เต็มไปด้วยภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ภาษาอาหรับ ล้วนสะท้อนว่านี่ไม่ใช่แค่ความนิยมชั่วครั้งชั่วคราว แต่เป็นการยอมรับจริงๆ จากผู้ฟังหลายเชื้อชาติ หลายวัฒนธรรม จึงไม่แปลกเลยค่ะ ที่พาดหัวข่าวนี้จะถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะมันคือภาพสะท้อนของการเดินทางที่น่าทึ่ง จากเด็กหญิงบ้านๆ ที่ยืนอยู่บนเวทีเล็กๆ แต่กลับมีพลังเสียง และหัวใจที่ก้าวไปได้ไกลถึงระดับโลกค่ะ
ในวงการลูกทุ่งปกติ กว่าศิลปินจะไปถึงจุดนั้นได้ ต้องใช้เวลาสะสมชื่อเสียงเป็น 10 ปี แต่กรณีของน้องต้นข้าว มันเหมือนจุดพลุจากเวทีเล็กๆ ที่งานวัด แล้วสว่างวาบขึ้นมาในระดับนานาชาติครับ
แล้วอะไรที่ทำให้เธอแตกต่าง แน่นอนค่ะ เรื่องแรกคือเสียงร้องใสสะกดใจ ที่หลายคนยอมรับว่าฟังแล้วรู้สึกเหมือนหยุดเวลา
แต่ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับ สิ่งที่แฟนเพลงพูดถึงบ่อยๆ ไม่ได้มีแค่เสียงร้องที่ไพเราะ หากแต่เป็นบุคลิกที่สดใสน่ารักตามวัย ซึ่งทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนได้เห็นความเป็นธรรมชาติของเด็กคนหนึ่ง ที่กำลังเติบโตไปพร้อมกับเสียงเพลง
และเหนือสิ่งอื่นใดคุณค่าที่หลายคนต่างสัมผัสได้ก็คือ ความกตัญญูและความจริงใจของน้องต้นข้าว สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องมีคำบรรยาย ไม่จำเป็นต้องมีคำแปล เพราะมันคือภาษาสากลที่ทุกหัวใจเข้าใจตรงกัน เวลาน้องพูดถึงครอบครัว เวลายกมือไหว้ผู้ใหญ่ หรือแม้แต่รอยยิ้มเล็กๆ บนเวที รายละเอียดเล็ก ๆ เหล่านี้กลับสะท้อนความเรียบง่ายและจริงใจที่หาได้ยากในยุคปัจจุบัน ผู้ชมไม่ว่าจะมาจากชาติใด ภาษาใด ต่างก็รู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากตัวตนของเธอ และนี่เองค่ะ ที่ทำให้น้องต้นข้าวไม่ได้เป็นเพียงแค่ศิลปินเด็กหญิงคนหนึ่ง แต่กลายเป็นสัญลักษณ์เล็กๆ ของคุณค่าที่ไร้พรมแดน คุณค่าที่สามารถเดินทางไปถึงหัวใจผู้ฟังได้ทั่วโลก โดยไม่ต้องอาศัยการแปลใด ๆ เลย สิ่งที่ยืนยันกระแสได้ชัดที่สุดคือคอมเมนต์จากแฟนเพลงต่างประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ภาษาอาหรับ
ถูกต้องครับ และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือกระแสนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงคนไทยในต่างแดนเท่านั้น แต่เป็นคนท้องถิ่นจริง ๆ จากหลายประเทศ ที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกต่อผลงานของน้องต้นข้าว บางคอมเมนต์เขียนด้วยภาษาอังกฤษ บางคอมเมนต์ใช้ภาษาจีน ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ภาษาอาหรับ ซึ่งนั่นแปลว่าเสียงร้องและเสน่ห์ของเธอได้ก้าวข้ามกำแพงภาษาไปโดยสมบูรณ์ ผู้ฟังเหล่านั้นไม่เพียงแต่ชื่นชม แต่ยังพยายามสื่อสารกับแฟนเพลงคนอื่น บางคนถึงขั้นช่วยกันแปลความหมายเนื้อเพลง บอกเล่าความหมายเชิงลึกของถ้อยคำไทย ให้ผู้ฟังต่างชาติคนอื่นๆ เข้าใจไปพร้อมกัน นี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ใช่เพียงการชมแล้วผ่านไป แต่เป็นการมีส่วนร่วมจริงๆ ที่แสดงถึงพลังของคอมมูนิตี้ที่กำลังขยายตัวทั่วโลก การที่แฟนเพลงจากหลากหลายเชื้อชาติ เลือกที่จะใช้เวลามาพูดคุย แลกเปลี่ยน และเชื่อมโยงกันผ่านบทเพลงของน้องต้นข้าว สะท้อนชัดเจนว่า เธอไม่ได้เป็นแค่ศิลปินของไทยอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นศิลปินของโลกที่เข้าถึงหัวใจผู้ฟังอย่างแท้จริงครับ
หากเทียบกับศิลปินรุ่นพี่เช่นไม้ไพรมพร หรือตั๊กแตนชลดา ความสำเร็จในต่างแดนมักมาจากการทัวร์คอนเสิร์ต โดยแฟนหลักคือแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ แต่สำหรับน้องต้นข้าวนั้นแตกต่างออกไปค่ะ เธอยังเด็กมาก ยังไม่มีเวลาสร้างชื่อเสียงสะสมเหมือนศิลปินรุ่นพี่ แต่สิ่งที่เธอมีและใช้ได้อย่างเต็มที่ก็คือ พลังของโซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง YouTube TikTok หรือแม้แต่การไลฟ์สดบน Facebook กลายเป็นเวทีใหม่ที่เปิดกว้าง ให้เธอส่งเสียงใสและเสน่ห์ธรรมชาติไปถึงผู้คนทั่วโลกแบบไร้พรมแดน โดยไม่ต้องอาศัยเวทีใหญ่ หรือการโปรโมทจากค่ายดังเลย สิ่งที่น่าประทับใจคือผู้ชมจำนวนไม่น้อย ที่เข้ามาติดตามน้องต้นข้าวนั้น ไม่เคยฟังเพลงลูกทุ่งมาก่อนด้วยซ้ำ พวกเขาอาจจะมาจากวัฒนธรรมที่แตกต่าง ฟังภาษาไทยไม่ออก แต่กลับหยุดฟังเสียงร้องเล็กๆ ของเธอ แล้วเกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้นในใจ นี่แหละค่ะ คือพลังแท้จริงของดนตรีที่สามารถสื่อสารได้โดยไม่ต้องมีคำแปล ดังนั้นกระแสความนิยมของน้องต้นข้าว จึงไม่ใช่เพียงการร้องเพลงให้คนไทยฟัง แต่เป็นการใช้เทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียเป็นสะพานพาเพลงลูกทุ่งไทยไปพบกับผู้ฟังหน้าใหม่ๆทั่วโลก ผู้ฟังที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะอินกับบทเพลงจากเวทีเล็กๆ บ้านนาของเด็กหญิงคนนี้ค่ะ ยุคนี้แพลตฟอร์มอย่าง YouTube TikTok หรือแม้แต่การไลฟ์สดบน Facebook กลายเป็นเวทีใหม่ที่ไร้พรมแดนแล้วค่ะ เพลงลูกทุ่งไม่จำเป็นต้องรอค่ายใหญ่ลงทุนโปรโมทในต่างประเทศอีกต่อไป
จริงครับ น้องต้นข้าวจึงสามารถส่งเสียงใส และเสน่ห์ที่จริงใจไปถึงแฟนเพลงทั่วโลกได้ทันที นี่คือความแตกต่างที่ทำให้เธอเติบโตเร็วอย่างไม่น่าเชื่อครับ
ถ้าวันหนึ่งน้องต้นข้าวได้เดินทางไปจัดคอนเสิร์ตในต่างประเทศจริง ๆ อาจจะกลายเป็นหมุดหมายสำคัญของวงการลูกทุ่งไทยเลยก็ได้ค่ะ
และจะไม่ใช่แค่ความสำเร็จส่วนตัว แต่จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินรุ่นใหม่ๆ มั่นใจว่าการก้าวสู่สากลไม่ใช่เรื่องไกลฝันครับ
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เป็นบทพิสูจน์ว่าลูกทุ่งไทยไม่ใช่เพลงเฉพาะกลุ่มอีกต่อไปค่ะ
ใช่ครับ แพลตฟอร์มออนไลน์ได้กลายเป็นสะพานที่พาความเป็นไทยออกไปเจอผู้คนทั่วโลก โดยไม่ต้องใช้ต้นทุนมหาศาลแบบในอดีตครับ
จากเวทีเล็กๆ งานวัดในต่างจังหวัด วันนี้น้องต้นข้าวกำลังก้าวเข้าสู่หัวใจแฟนเพลงหลายชาติทั่วโลกค่ะ
และสิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างไม่ใช่เพียงเสียงร้อง แต่คือความจริงใจ ความกตัญญู และความเป็นธรรมชาติที่ข้ามกำแพงภาษาไปได้อย่างน่าทึ่งครับ
จากเวทีเล็กๆ งานวัดในต่างจังหวัด วันนี้น้องต้นข้าวกำลังก้าวเข้าสู่หัวใจแฟนเพลงหลายชาติทั่วโลก
คอมเมนต์บอกแอดมินเสาไอได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Gossip Buzz มักหมอลำนิวส์เพื่อไม่พลาดทุกข่าวร้อนทุกดราม่าก่อนใครครับ